สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ 16 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนรู้กันนะคะ ในหน่วยที่มีชื่อว่า อาชีพที่หนูรู้จัก หรืออาชีพอิสระในอาเซียนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะ มาดูว่าคุณครูทรายเนี่ยจะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ เกี่ยวกับอาชีพนะคะ ค่ะนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ต่างๆนะคะของแต่ละอาชีพนะคะ ในอาเซียนของเรานะคะ ค่ะอาชีพในอาเซียนของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 8 อาชีพด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะว่า 8 อาชีพนี้มีอาชีพอะไรบ้าง แล้วแต่ละอาชีพเขามีหน้าที่อะไรกันนะคะ ค่ะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อาชีพที่ 1 แพทย์ แพทย์มีหน้าที่ซักถามประวัติ ตรวจร่างกาย และส่งตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมเพื่อสั่งการรักษาโรคต่างๆ อาชีพที่ 2 ทันตแพทย์ ทันตแพทย์มีหน้าที่ประเมิน วินิจฉัย ป้องกัน และรักษาโรคในช่องปาก อาชีพที่ 3 นักบัญชี นักบัญชีมีหน้าที่เขียนบันทึกรายการทางการค้า การจำแนก แยกประเภทหมวดหมู่ทางการค้า อาชีพที่ 4 วิศวกร วิศวกรมีหน้าที่ศึกษา วิเคราะห์ คำนวณ ออกแบบ และตรวจสอบแก้ไขปัญหาและควบคุมการผลิต อาชีพที่ 5 พยาบาล พยาบาลมีหน้าที่วินิจฉัย แก้ไขปัญหาสุขภาพอย่างเหมาะสม อาชีพที่ 6 สถาปนิก สถาปนิกมีหน้าที่ออกแบบและวางแผนในการก่อสร้าง อาชีพที่ 7 นักสำรวจ นักสำรวจมีหน้าที่สำรวจด้านต่างๆ เช่น การสำรวจด้านทรัพยากรทางธรรมชาติ ทั้งทางบกและทางน้ำ รวมไปถึงการสำรวจสิ่งที่อยู่นอกโลกด้วย อาชีพที่ 8 มัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์มีหน้าที่แนะนำการท่องเที่ยว และให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในด้านต่างๆ เช่น การกิน ที่พัก สถานที่ท่องเที่ยว เป็นต้น ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้หน้าที่ของแต่ละอาชีพกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดของเรากันเลยค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้านขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 19 ค่ะ ค่ะ หน้าที่ 19 นะคะ คำสั่งบอกว่า ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพสิ่งของที่สัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปหน้าที่ 20 นะคะ หน้าที่ 20 บอกว่า ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ดอกไม้กับธงอาเซียนนะคะ คุณครูก็จะมีดอกไม้ประจำแต่ละประเทศมาให้นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นไปหาธงชาติของประเทศนั้นๆให้ถูกต้องนะคะ พร้อมทั้งระบายสีดอกไม้แล้วก็ระบายสีธงชาติของแต่ละประเทศด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ 21 นะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการเพิ่มและการลดของจำนวนนะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพผลไม้ เท่ากับจำนวนที่หายไป และระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของแต่ละอาชีพกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 หน้านะคะ ค่ะ เราก็จบการเรียนการสอนกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ